สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิกเกิลทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 31 วันกันนะคะ เราก็มาถึงผู้ที่เกิดวันที่ 26 กันแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 26 ประจำเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2563 เราจะมาดูชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม สำหรับใครที่ สนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อมาดามนะคะเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชเข้าไปที่เพจเป็นการดูส่วนตัวดังนั้นจึงต้องมีค่าครูเกิดขึ้น หาก ใครไม่สะดวกที่จะชำระค่าครูก็ติดตามมาดามทาง YouTube หรือว่าในเพจของมาดามที่มาดามจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีเอาละกันนะคะ หรือใครที่เป็นแฟนคลับมาดามอยู่ติดตามมาดามจะรู้ว่ามาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลออนไลน์อยู่ช่วงนี้คงต้องระงับการสอนไปก่อนเนื่องจากว่าลูกเต๋าหมด แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่จะผลิตออกมาอีกดังนั้นมันจึงไม่สามารถดำเนินการสอนได้ ก็ใครที่อยากจะเป็นนักพยากรณ์ตอนนี้มาดามเปิดสอนไพ่เมเจอร์อยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ สาขาบางขุนนนท์ เปิดสอน 2 วันคุณสามารถเป็นนักพยากรณ์ได้เลยเริ่มสอนวันที่ 21-22 มีนาคมนี้ปีพุทธศักราช 2563 นี้แหละค่ะตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา เรียน 2 วันคุณสามารถเป็นนักพยากรณ์ได้แล้ว แล้วคุณก็สามารถขอใบประกาศจากทางสมาคมได้นะคะเพื่อยืนยันว่าคุณจบมามีสถาบันการรองรับ แล้วก็ ถ้าใครสนใจที่อยากจะเรียนก็ เข้าทักไปที่เพจมาดามเลยค่ะไปสอบถามรายละเอียดนะคะการเรียนไพ่เมเจอร์เอาไปดูอะไรได้บ้างดูวันเดือนปีเกิดได้ดูเบอร์โทรศัพท์ดูบ้านเลขที่ดูทะเบียนรถได้นะคะเอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันที่ 26 เดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรก่อนอื่นก็มาดูก่อนว่าผู้ที่เกิดวันที่ 26 ธาตุลมและธาตุไฟนะคะธาตุลมและธาตุไฟแล้วยังมีธาตุน้ำแฝงอยู่อีกด้วยเพราะฉะนั้นน่ะผู้ที่เกิดวันที่ 26 เนี่ยจึงมีหลายอารมณ์ด้วยนะ มีราศีสิงห์ราศีมิถุนคนเกิดวันนี้จึงเป็นคนที่มี2อารมณ์บางครั้งก็ดูอ่อนหวานดูน่ารักดูมีเสน่ห์เข้ากับคนง่ายแต่บทที่จะไม่พอใจอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ ไม่ยอมใครง่ายๆด้วยเช่นกัน จึงทำให้คนมองว่าคนที่เกิดวันนี้เข้าใจยาก เป็นคนเกิดวันนี้ จัดว่าเป็นคนที่เก่ง จะลงลุยทำอะไรงานอะไรด้วยตัวเองนะ โดยมักที่จะลงลุยทำงานอะไรด้วยตัวเอง และเป็นคนที่ เขาเรียกว่าทำงานกับเพศตรงข้ามจะดีกว่านะคะ ดีกว่าทำงานกับเพศเดียวกัน เพราะว่าถ้าทำงานกับเพศตรงข้ามเนี่ย คุณจะมีความคิดที่สอดคล้องกัน ถ้าทำงานกับเพศเดียวกัน ดูความคิดความอ่านหรือว่าเหตุผลอะไรที่เราเสนอไปเนี่ย มันจะดูขัดแย้งกันไปซะหมด มันจะกลายเป็นว่างานที่จะทำจะไม่ค่อยราบรื่นสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 26 เนี่ย ถ้า เป็นผู้ชายจะเป็นลูกรักของแม่ หรืออาจจะเป็นการที่ว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่อาจจะเติบโตมากับครอบครัวที่มีผู้หญิงเป็นใหญ่หรือเป็นมีผู้หญิงดูแลนะคะ <coughs> ดังนั้นเรามาดูกันว่า ผู้ที่เกิดวันที่ 26 ในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นมาดามขอสับไพ่ก่อนนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าชีวิตโดยรวม การงาน การเงิน ความรักของผู้ที่เกิดวันที่ 26 จะเป็นอย่างไร สองดาบ ใบแรกสองดาบ ใบที่สอง สองไม้เท้า ใบที่สาม ชาริออต เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันที่ 26 ในช่วงเดือนนี้ มันอาจที่จะกำลังคิดที่จะทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์อยู่ไหม หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่โลเลอยู่นะ สองจิตสองใจ ไม่รู้จะตัดสินใจเอายังไงดี อาจจะมีอะไรเข้ามา หรืออาจที่จะมีทางเลือกที่กำลังที่จะให้คุณเลือกก็ได้นะคะสำหรับบางคนในบางคนในคนที่เกิดวันที่ 26 เนี่ย มันก็มีความคิดหรือมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันไป บางคนอาจกำลังคิดที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์อยู่ หรือบางคนอาจที่จะมีอะไรที่เข้ามาพร้อมๆกัน2ทาง ที่กำลังที่จะทำให้เราเนี่ยตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไงดี จะทำแบบไหนดี อาจจะมีการที่จะทำอะไรที่จะต้องร่วมหุ้นลงทุนกับผู้อื่น หรืออาจจะเป็นการที่กับคนในครอบครัว หรือคนใกล้ชิด หรืออาจที่จะทำอะไรเกี่ยวกับธุรกิจในภายในครอบครัวก็ได้นะคะ บางคนนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นอย่างนี้ซะทุกคน บอกให้รู้ก่อนว่ามันเป็นการพยากรณ์แค่วันที่เกิดเท่านั้นช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 26 เนี่ยคุณอาจจะมีปัญหาเข้ามาที่ต้องให้คุณคอยแก้ไขอยู่ตลอดเวลา หรืออาจที่จะต้องกลายเป็นว่าใครมีปัญหาก็เอาเข้ามาให้คุณคอยแก้ไข แต่ก็สามารถผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยความรู้ความสามารถและความเก่งของคุณที่มีอยู่ คุณเป็นคนที่เวลาใครมีปัญหาเข้ามาแล้วคุณปฏิเสธไม่ค่อยเป็นหรอก คุณก็จะช่วยเขาอยู่นั่นแหละ แต่บางครั้งคุณเองคุณก็อยากที่จะหาใครสักคนหนึ่งอ่ะมาช่วยแก้ไขปัญหาให้เราบ้าง แต่มันก็หายากนะ ส่วนใหญ่แล้วมีแต่คนนะเอาปัญหาเข้ามาให้เราแก้ไขซะมากกว่า เรามาดูกันว่าการงานสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 26 จะเป็นอย่างไร งานช่วงนี้ถ้าผู้ที่เกิดวันที่ 26 เนี่ยถ้าใครคิดที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์มาดามมองว่าทำได้นะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วยอาจที่จะมีคนคอยช่วยหรืออาจที่จะว่าเราทำธุรกิจออนไลน์อาจจะหาอะไรหาเพื่อนมาร่วม เวลาที่เราโพสต์ของลงออนไลน์เพื่อให้แลดูว่ามันดูสนุกสนาน ทำให้คนแบบอยากจะติดตามดูมันน่าดูนะคะ หรืออาจที่จะทำ เขาเรียกว่าถ้าทำธุรกิจออนไลน์ ถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นคุณก็แก้ไขมันได้หรือทำธุรกิจออนไลน์ที่ สวนกระแส นะคะสวนกระแสในที่นี้คุณอาจที่จะทำไปได้ดีกว่าคนอื่นด้วยนะคะ หรือบางคนอาจที่จะกำลังตัดสินใจอยู่โลเลอยู่ว่าฉันจะเอายังไงดีมัน มีตัวเลือกเข้ามาไม่รู้ว่ายังตัดสินใจไม่ได้เดี๋ยวว่าไม่รู้ที่จะเลือกทำอันไหนดี ซ้ายก็ดีขวาก็ดี ตัดสินใจไม่ถูกเพราะฉะนั้นอ่ะดูดีๆว่าอันไหนอ่ะมันเหมาะสมกับคุณเพราะว่าในที่นี้ไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอันไหนคุณก็ประสบความสำเร็จได้นะคะด้วยความสามารถของคุณคุณจะสามารถผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีแต่งานนี้บอกก่อนเลยว่างานที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะต้องเหนื่อยนะมันอาจจะต้องลุยหน่อยนะมันอาจที่จะต้องกลายเป็นว่าคุณจะต้องมีเรื่องเดินทางคุณจะต้องกระตือรือร้นคุณจะอยู่กับที่นิ่งๆไม่ได้ถ้าอยู่กับที่นิ่งๆเนี่ยมันจะไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าบางคนเนี่ยทำอะไรแล้วแบบทำแล้วไม่อยากกระตือรือร้นอยากอยู่เฉยๆด้วยการที่เรียกว่าคนที่เกิดวันที่ 26 เนี่ยมีทั้งธาตุลมมีทั้งธาตุไฟเพราะฉะนั้นมันเป็นการที่กระตือรือร้นมากต้องใช้คำพูดด้วยนะคะมีการออกไปติดต่อสื่อสารเจรจาหรือถ้าคนบอกแล้วไงถ้าทำออนไลน์มันก็เหมาะเพราะคุณต้องใช้คำพูดคุณมีไฟที่จะทำคุณมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะทำดังนั้นคิดอยากจะทำอะไรทำเลยสำหรับผู้ที่เกิดวันนี้นะคะถามว่าประสบความสำเร็จไหมมันสำเร็จแต่ว่าต้องเหนื่อยมากนะเราอาจจะต้องประสบความสำเร็จแล้วเหนื่อยมากกว่าคนอื่นเราจะมองว่าเอ๊ะทำไมคนอื่นเขาทำดูมันสำเร็จง่ายจังเลยทำไมของฉันเหนื่อยจังก็ดวงคนเรามันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราสำเร็จเราฝ่าฟันแต่เราสำเร็จมันก็ดีใจกว่าไหมดีกว่าโหยทำเหนื่อยแทบตายแต่มันก็ไม่ประสบความสำเร็จในที่นี้เขาบอกแล้วไงว่าคุณทำคุณเหนื่อยคุณทำได้เพราะฉะนั้นทำไปนะคะนี่เรามาดูเรื่องรายได้รายได้สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 26 จะเป็นยังไงมีรายได้เข้ามาได้หลายทางนะมันมีโอกาสที่จะทำให้ คุณสามารถทำงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันได้มันจึงทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาหลายทางแต่สิ่งหนึ่งที่ควรที่จะต้องระวังก็คือ เมื่อคุณมีรายได้เข้ามาหลายทางคุณก็อย่าใจอ่อนเกินไปเพราะคุณก็จะต้องไปช่วยเหลือคนที่เขาเข้ามาขอความช่วยเหลือเพราะดวงคุณอะ มันมีปัญหาที่ต้องคอยแก้ให้ชาวบ้านเขา ดังนั้นเวลาไม่ว่าจะเป็น เพื่อนฝูงญาติพี่น้องหรือแม้กระทั่งบริวารลูกเต้า เข้ามาขอความช่วยเหลือเข้ามาขอหยิบขอยืมหรือเข้ามาขอเงินคุณหรือเข้ามาขอนู่นขอนี่คุณปฏิเสธไม่ได้เลย มันมีการที่เรียกว่าอดไม่ได้ที่จะต้องช่วยดังนั้นรายได้เข้ามาดีแต่ว่าเงินเหลือเก็บมันไม่มีนะมันจะมีกลายเป็นว่าจะต้องหมดไปกับการช่วยเหลือคนนั้นคนนู้นคนนี้เพราะฉะนั้นพิจารณาดีๆดูดีๆแบ่งเงินดีๆว่า ช่วยเขาแล้วเราเดือดร้อนไหมอย่าช่วยคนจนเราจนมุมจนหนทาง จนเรากลายเป็นว่าเราต้องมานั่งทุกข์เองเพราะฉะนั้นจะช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งต้องแบ่งออกมาว่าช่วยเหลือเขาแล้วเราไม่ลำบากหรือว่าถ้าช่วยเหลือไปแล้วเราไม่เดือดร้อนนะคะ <coughs> อาจจะมีเสียงเด็กแถมสักเล็กน้อยหลานตื่นพอดีนะคะไม่เป็นไรนะไม่ว่ากันแถมเสียงร้องไห้เหมือนเป็นเพลงประกอบฉาก <laughs> เอาละค่ะทีนี้เรามาดูว่าความรักของผู้ที่เกิดวันที่26จะเป็นอย่างไรความรักสำหรับคนโสดวันที่26มันก็มาถึงช่วงที่ว่ามันจะมีคนเข้ามาแต่ตัดสินใจไม่ถูกเพราะเวลาเข้ามาดันไม่มาคนเดียวอ่ะดันอาจจะมา2มา3ให้เราต้องเลือกในที่นี้ไม่มาคนเดียวแน่นอนมันจะมี2คนขึ้นไปที่จะต้องให้คุณเลือกคุณตัดสินใจไม่ถูกเลือกพี่เสียดายน้องเพราะฉะนั้นลองทดลองคบดูก่อนทดลองคบทดลองพูดทดลองคุยกันดูว่าคนไหนดีกว่ากันเราก็ตัดสินใจเลือกคนที่ดีกว่าแต่อย่าไปให้ความหวังกับคนทั้งสองคน อันนี้จะบาปทดลองคบในที่นี้ก็คบกันเหมือนเป็นแค่เพียงเพื่อนเป็นเพื่อนไปก่อน เพื่อเราจะได้ศึกษาดูนิสัยใจคอเขาคนที่เข้ามาเป็นคนยังไงเรายังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า แต่ตัวเราอะแน่นอนอะเราเป็นคนมีเสน่ห์เราน่ะค่อนข้างจะเจ้าชู้เพราะฉะนั้นน่ะคนที่เข้ามาเขาก็เป็นคนมีเสน่ห์เหมือนกันเวลามีคนเข้ามาคุณจึงไม่มีคนเข้ามาคนเดียวเพราะว่าความมีเสน่ห์ของคุณมันจึงดึงดูดให้คนนะเข้ามาทีละหลายๆคนแล้วเวลาคบก็เลยไม่รู้จะเลือกคบใครตัดสินใจไม่ถูกก็เลยกลายเป็นรักพี่เสียดายน้องคนเลยถึงมองว่าเราเจ้าชู้ไง ดังนั้นเมื่อคิดจะคบใครหรือเมื่อคิดจะจริงจังกับใครหรืออยากจะมีคู่จริงๆแล้วอะ ลองคุยกันแบบเป็นเพื่อนไปก่อนแล้วเราเห็นว่าคนนี้ดีกว่าเราก็ต้องตัดอีกคนหนึ่งไปตัดในที่นี้ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเลิกคบเขาไปเลยเราก็อาจจะบอกว่า เราขอคบเขาแบบเพื่อนนะคะเพราะว่าเรามีแฟนแล้วอะไรก็ว่าไปนะสำหรับคนที่มีคู่ครองแล้วคนที่มีคู่ครองแล้วในที่นี้เป็นยังไง คนที่มีคู่ครองแล้วในที่นี้ <coughs> คุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัว คุณอาจจะมีงานเยอะ อาจจะมีเรื่องเดินทางอยู่บ่อยๆจนทำให้ครอบครัวอาจ จะเกิดความหวาดระแวงคุณเกิดขึ้นได้เพราะอะไรเพราะตัวคุณเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้วอ่ะคุณเป็นคนที่มีคนคอยเข้ามาดูแลคอยเข้ามา support ชีวิตคุณอยู่เรื่อยเพราะฉะนั้น ครอบครัวก็อาจจะเกิดความหวาดระแวงดังนั้นคุณควรที่จะต้องมีเวลาให้กับครอบครัวบ้างหรือมีอะไรต้องพูดต้องบอกกันอย่าให้ครอบครัวใช้ความรู้สึก คิดเอาเองว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงมันไอความรู้สึกหรือความคิดที่เขาคิดขึ้นมาเองเนี่ยมันอาจจะเป็นการคิดในแง่ลบก็ได้มันอาจจะไม่ได้คิดในแง่บวกก็ได้เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรอ่ะควรพูดควรบอกว่าเวลาที่ไม่มีมันเพราะอะไรเวลาที่ต้องไปนู่นไปเนี่ยมันอาจจะมันเป็นเพราะเรื่องงานแล้วเป็นยังไงที่ถึงไม่ค่อยมีเวลาถ้าคุณบอกเขาให้ทราบถึงเหตุผลมันก็จะกลายเป็นว่าเขาจะเข้าใจคุณระดับหนึ่งแล้วคุณก็จะต้องหาแบ่งเวลาให้มีเวลาให้กับครอบครัวบ้างด้วยการที่ไปไหนมาไหนด้วยกันบ้างจะทำให้เขารู้สึกว่าถึงแม้คุณจะเหนื่อยกับงานถึงแม้คุณจะไม่มีเวลาถึงแม้จะไม่ว่างยังไงก็ตามแต่คุณก็ยังมีเวลาให้กับครอบครัวถามว่าคู่ครองของคุณเขารักคุณไหมเขารักคุณนะเขาดีเขาให้คอยให้ความช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่ดีแต่ณตอนนี้เขาอาจที่จะเกิดความหวาดระแวงเกิดขึ้นก็ได้ส่วนตัวคุณเองก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์เรื่องความรู้สึกด้วยว่า บางที ก็อาจที่จะความมีเสน่ห์ ของคุณไปดึงดูดให้มีคนเข้ามาในชีวิตระวังการมีมือที่3เกิดขึ้นแล้วมันจะทำให้ครอบครัวแตกแยกได้ถามว่ามองว่าคุณเจ้าชู้ไหมบางคนเขาก็มองว่าคุณเจ้าชู้บางคนอาจจะรู้ตัวว่าตัวเราเนี่ยเจ้าชู้แต่บางคน อาจจะไม่รู้ตัวว่าเจ้าชู้ก็จะคิดว่าฉันไม่ได้เจ้าชู้นะคนเข้ามาเองมันก็ถูกอย่างที่คุณคิดมันก็ใช่เพราะความมีเสน่ห์ของคุณคนจึงเข้ามาเองคนจึงมองว่าเราเจ้าชู้ไงถ้าทางที่ดีที่สุดก็คือว่าสิ่งไหนที่มันไม่ถูกต้องควรปฏิเสธถ้าเรามีคู่ครองแล้วก็ควรจะปฏิเสธซะควรจะปิดประตูทำกำแพงกั้นไว้เลยว่าเรามีคู่ครองแล้วเราต้องซื่อสัตย์แต่ถ้า เรายังไม่มีคู่ครองเรายังโสดอยู่เราจะคบซ้อนมันไม่ใช่เรื่องแปลกเราคบจนกว่าเราจะเจอคนที่ดีก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอะตัดสินใจดีๆสำหรับคนที่มีคู่แล้วอย่าให้มีมือที่3เข้ามาแทรกได้สำหรับผู้ที่เกิดวันที่26เนาะนี้เรามาดูเรื่องสุขภาพสุขภาพจะเป็นอย่างไรให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสายตาด้วยนะผู้ที่เกิดวันที่26เนี่ยใครที่อายุ40อัพไปแล้วอะสายตาในที่นี้สายตายาวไม่เกี่ยวนะถ้าสายตายาวไม่เกี่ยวกับเรื่องโรคสายตาให้ระวังเรื่องตาต้อใครที่เคยเป็นตาต้อหรือ <coughs> สำหรับผู้ที่วัยเรียนวัยทำงานก็อาจจะสายตาสั้นสายตาเอียงอันเนี้ยเกี่ยวกับโรคสายตาได้ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคสายตา 40 อัพก็ดูด้วยว่าเรารู้สึกมองอะไรผ้ามัวไหมถ้าผ้ามัวมันเกี่ยวกับสายตายาวไม่ใช่โรคแต่ถ้าเราผ้ามัวหรือน้ำตาไหลดูอะไรเจอแสงจ้าๆแล้วน้ำตาไหลคุณเริ่มเป็นต้อหรือเปล่าคุณเริ่มมองอะไรแล้วผ้ามัวหรือเปล่านะคะเพราะในที่นี้เขาให้เตือนเรื่องสายตาเตือนเรื่องระวังเรื่องการเดินทางระวังเรื่องการขับรถยวดยานพาหนะอย่าเร็วเกินไปแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะมีอุบัติเหตุแต่ควรที่จะระมัดระวังไว้ก็ดีเพราะว่าการไปเฉี่ยวไปชนเนี่ยตัวเราไม่เจ็บก็จริงแต่เราเสียเงินไง มันก็กลายเป็นเสียเงินที่ปฏิเสธไม่ได้เพราะฉะนั้นนะในที่นี้เขาจึงเตือนว่าคนที่เกิดวันที่26ให้ระวังเรื่องความเร็วเรื่องยวดยานพาหนะระวังเรื่องเกี่ยวกับโรคสายตาระวังเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้ด้วยนะภูมิแพ้ทางอากาศที่มันจะมาทางอากาศในที่นี้เพราะฉะนั้นเวลาออกเดินทางไปข้างนอก ก็ควรที่จะมี หน้ากากอนามัยป้องกันไว้บ้างจะได้ไม่ต้องไปรับเชื้อมานะคะเพราะฉะนั้นก็เตือนกันเท่านี้สำหรับผู้ที่เกิดวันที่26ก็จบคำพยากรณ์เท่านี้นะคะมาดามก็ขอเรียนชี้แจงว่าการพยากรณ์แบบ31วันเป็นการพยากรณ์ที่จะทำขึ้นเป็นครั้งแรกดังนั้นอาจจะมีการ ผิดพลาด เกิดขึ้นหรืออาจจะยังไม่ละเอียดพอเพราะว่ามาดามคิดแล้วก็ลงมือทำเลยดังนั้นในเดือนเมษายนจะทำให้ละเอียดกว่านี้แล้วก็ทำให้ดีกว่านี้นะคะก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหลังจากเดือนมีนาและเดือนเมษาไปแล้วการพยากรณ์แบบ31วันมาดามจะไปพยากรณ์แบบครึ่งปีครั้งเพราะว่ามันตั้ง31คลิปมันยาวมันเยอะมันไปเบียดบังอย่างอื่นจนทำให้ไม่ได้ทำ Pick a Deck Pick a Card ก็มาดามก็ขอเรียนชี้แจงสำหรับใครที่ถูกใจการพยากรณ์แบบ31วันก็ติดตามแล้วกันนะคะว่ามาดามจะไปพยากรณ์ช่วงเดือนไหนแต่เดือนหน้ายังมีอยู่นะคะเดือนหน้าจะพยากรณ์แบบเต็มรูปแบบให้ละเอียดกว่านี้เพื่อที่จะนำเอาไปพยากรณ์ในช่วงครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังให้ดูดีกว่านี้นะคะก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันที่26แล้วนะคะพบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ